ทำตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใครที่เข้ามาที่นี่อย่างน้อยให้เขาได้เห็นว่าสามารถทำได้ถูกต้องชัดเจนแม่นยำ ผู้นำต้องทำก่อนทำแล้วเป็นผลสำเร็จ แล้วคนอื่นเขาก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้และเอานำไปปฏิบัติ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพิมประเสริฐพงศ์เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งในกิจกรรมที่เราทำเราจะเน้นเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะคะ ในกิจกรรมที่เข้าใจนี้พวกเราก็มีการเรียนรู้จากภาคีเครือข่ายจากทางมหาวิทยาลัย เพื่อที่เราจะได้รับองค์ความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำแล้วนำมา ทำในแปลงของเราจนให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ในกิจกรรมเข้าถึงนะคะเราก็จะได้มีการเชิญชวนชาวบ้านนะคะเข้ามาเรียนรู้ในแปลงสาธิตของเรานะคะว่าเราปลูกพืชสมุนไพรเนี่ยเราจะนำไปสู่การ ปลูกในแปลงของตัวเองให้ได้ผลอย่างไรโดยที่นี่เราจะใช้นวัตกรรมดินมีชีวิตนะคะในการปลูกฟ้าทะลายโจรเพื่อที่จะให้ได้สารสำคัญสูงนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีการนำเอาตัวสมุนไพรก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือตัวคำไทยนะคะพืชตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่สามารถ ทำรายได้ให้เราเป็นกอบเป็นกำเพราะในราคากิโลหนึ่งเราขายได้ถึงกิโลละ สามพัน บาทนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตได้นะคะ และในกิจกรรมที่พวกเราทำในโครงการนี้นะคะก็คือการทำกิจกรรมสามสอนะคะก็คือสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารสร้างเสริมสิ่งแวดล้อมแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองและสังคมนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือผู้นำต้องทำก่อนเพื่อที่จะได้ขยายผลไปสู่ชุมชนให้เขาเห็นว่าวันนี้สิ่งที่เราทำนะคะนอกจากมีการทำปลูกพืชปลูกผักปลูกสมุนไพรแล้วนะคะเรายังมีการ ทำเอากิจกรรมเหล่านี้ขึ้นไปต่อยอดเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเราณกิจกรรมวันที่เราปลูกพืชวันนี้มันเหลือมากพอจากการแบ่งปันแจกจ่ายนะคะเราก็เอามาแปรรูปเพื่อที่จะทำเป็นอาอาหารที่เก็บไว้กินได้นานนอกจากนั้นเราก็ยังมีการเอาไปจำหน่ายในชุมชนนะคะแบ่งปันในชุมชนโดยเราจะเน้นให้เป็น พืชผักปลอดภัยนะคะไม่มีสารเคมีนี่คือหัวใจที่เราทำว่าวันนี้เราจะทานอาหารเป็นยาหรือเราจะทานยาทานยาเป็นอาหาร ที่นี่เราจะใช้เรื่องนวัตกรรมดินมีชีวิตจากทางมหาลัย ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครนะคะ สามารถทำให้เราชนะเลิศการประกวดอันดับหนึ่งนะคะ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับจังหวัด และได้มีประกวดครั้งที่สองก็เป็นการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับเขตนะคะ พวกเราก็ชนะเลิศเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ดีเด่นนะคะในระดับเขตนะคะ ในกิจกรรมของชุมชนอื่นได้เดินทางเข้ามาดูที่แปลงสาธิตของเรานะคะ ปรากฏว่าเขาก็ไปทำเหมือนที่เราทำนะคะ เพื่อเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆ ได้เอาไปเรียนรู้ไปทำได้ด้วยค่ะ เพราะนั้นใครที่เข้ามาที่นี่อย่างน้อยให้เขาได้เห็นว่ากิจกรรมที่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงทำเพื่อที่จะขยายผลไปที่อื่นๆนั้น สามารถทำได้ถูกต้องชัดเจนแม่นยำนะคะ กิจกรรมที่เราได้ดำเนินการมาตอนนี้เราก็ขยายผลไปสู่ บ้านพี่เมืองน้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปสู่ระดับหมู่บ้านตำบลนะคะ สู่อำเภอนะคะ เขามีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้กับเราและนำไปทำที่แปลงของตัวเองนะคะ หลักการของเราคือผู้นำต้องทำก่อนทำแล้วเป็นผลสำเร็จ แล้วคนอื่นเขาก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้และเอานำไปปฏิบัติค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายประหยัดยะพลหาครับ ทำไร่นาสวนผสมปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่กินได้แล้วก็ มีรายได้ด้วยครับ ก็เผยแพร่ขยายแนวคิด การทำ ไร่นาสวนผสม ให้พี่น้องชาวบ้านละแวก บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ตามที่แนะนำชาวบ้านเนาะ ก็ที่พาเขาทำแล้ว ที่เขามาเห็นแล้วก็ไปทำไปแนะนำเขาก็หนึ่งการออกแบบพื้นที่ แล้วก็ไปดูสถานที่ แล้วจะทำยังไงให้เขามีรายได้รายวันรายเดือนรายปีครับจะปลูกพืชชนิดไหนแล้วก็แนะนำการใช้ปุ๋ยเรื่องการทำปุ๋ยหมักประหยัดต้นทุนการใช้แหนแดงการทำอาหารเลี้ยงสัตว์แบบประหยัดต้นทุนอย่างเลี้ยงปลาเนี่ยเราเราจะใช้เป็นทำเป็นแซนด์วิช ที่ศูนย์ตรงนี้ครับที่เด่นๆนะครับก็มีเห็ด เห็ดที่ทำก็มีเห็ดนางฟ้านางฟ้าภูฐานขอนขาวขอนดำครับ ก็มีจำหน่ายก้อน แล้วก็จำหน่ายเห็ดสดครับแล้วที่เหลือแปรรูปก็จะทำเป็นแหนมเห็ดน้ำเห็ดสามอย่างครับ ตอนนี้ก็ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปแค่ค่อยค่อยเป็นค่อยไปครับ อีกประการหนึ่งที่ได้มาไล่รับความรู้ตรงนี้ก็คือ ได้ศึกษาความรู้จากจากผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่หนึ่งครับ ก็เลยสืบทอดได้ความรู้ได้ความคิด มาขยายแล้วก็ต่อไปก็จะขยายไปสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่สองที่สามและชาวบ้านใกล้เคียงครับผม